สวัสดีครับ ก็พบกับรายการ รีเสิร์ชชวนเมาส์ประจำวันพฤหัสบดีที่ สิบหก มิถุนายนนะครับ สำหรับเมื่อวานนี้นะครับเรื่องของ Cash Balance จากทางตลาดหลักทรัพย์ตามเกณฑ์ Trading Alert หรือว่าเกณฑ์รายวันไม่มีเพิ่มเติมเข้ามานะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวที่ครบกำหนดอย่างตัว เค ซี นะครับก็ กลับไปเทรดปกติได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่เราคุยกันไป ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลายๆคนยังยังไม่เข้าใจนะครับ ก็คือเรื่องของ Cash Balance จากทางตลาดหลักทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นเกณฑ์รายวัน เกณฑ์รายสัปดาห์เนี่ยเป็นเรื่องของทางตลาดหลักทรัพย์ในการที่จะกำหนดออกมานะครับ แล้วก็ ตั้งแต่ ปีประมาณสักปีเศษๆแล้วนะครับ ที่ตลาดหลักทรัพย์แจ้งไว้เลยนะครับ ว่าเงื่อนไขในการที่จะให้หุ้นตัวไหนติด Cash Balance ไม่ว่าจะเกณฑ์ Trading Alert หรือว่าเกณฑ์ Turnover List เนี่ย ตลาดหลักทรัพย์จะไม่ แจ้งหรือว่าไม่บอกเรื่องของเงื่อนไขในการที่ตลาดหลักทรัพย์ใช้พิจารณานะครับ ดังนั้นตรงนี้เนี่ย เอ่อเราเนี่ยจะไม่ทราบนะครับ แต่ว่าที่เราพยายามเมลออกไปในแต่ละสัปดาห์แต่ละวัน แล้วก็ list รายชื่อหุ้นที่มีโอกาสที่จะติด อันนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการคาดการณ์นะครับ คาดการณ์โดยการใช้ สังเกตว่าตลาดเนี่ยน่าจะใช้เงื่อนไขอะไรบ้างในการพิจารณา ซึ่งเราจะมี list อยู่ในแต่ละเมลอยู่แล้วนะครับว่าเราคิดว่าตลาดใช้อะไรในการพิจารณาแล้วหุ้นที่เราคาดว่าจะติดเนี่ยติดเพราะว่ามันไปตรงกับเงื่อนไขที่เราคิดว่าตลาดใช้นะครับ ดังนั้นเราไม่ได้เป็นคนคิดเงื่อนไข เพียงแต่ว่าเราคาดว่าตลาดจะใช้เงื่อนไขอย่างนี้งี้งี้ ดังนั้นเนี่ย มันก็เลยก็เลยถือว่าเป็นแค่การคาดการณ์เท่านั้นเองนะครับ ดังนั้นเรื่องของการต่ออายุก็เช่นกันนะครับ ยิ่งไม่ทราบใหญ่เลยว่าตลาดใช้อะไรในการพิจารณา แต่ว่าเราก็สังเกตเอาว่าหุ้นส่วนใหญ่ที่ราคายังอยู่ที่เดิมหรือว่าสูงกว่าเดิมเนี่ยมักจะถูกต่ออายุออกไปอีกสามสัปดาห์นะครับ เราก็เลย list รายชื่อหุ้นพวกนี้ให้ให้ดูว่าเออมันมีโอกาสที่จะถูกต่ออายุนะครับ ดังนั้นหลายๆคนพยายามมาต่อรองว่าทำไมอย่างนั้นทำไมอย่างนี้ไม่อย่างนั้นไม่อย่างนี้ได้ไหมเราคงเราคงตอบแทนตลาดหลักทรัพย์ไม่ได้นะก็ลองโทรไปคุยกับตลาดหลักทรัพย์แล้วกัน แต่ว่าไอ้ที่เราออกเมลให้ทุกวันเนี่ยรายชื่อพวกนี้เราคาด ตามว่า ตามที่เราคาดว่าตลาดจะใช้เงื่อนไขพวกนี้นะครับ ก็ทำพยายามทำความเข้าใจไปเรื่อยๆนะครับ เอ่อเรายังยังบอกว่าในส่วนของเรื่อง cash balance เนี่ยเป็นอะไรที่เราไม่ทราบจริงๆนะครับ ก็คงต้องใช้ในลักษณะของการคาดการณ์เท่านั้นเอง เพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเงื่อนไขที่เราคาดว่าตลาดหลักทรัพย์ใช้เนี่ยมันบังเอิญว่ายัง ตรงอยู่นะครับ เป็นส่วนใหญ่งั้นเราก็เลยยังใช้เงื่อนไขพวกนี้ในการพิจารณาอยู่เหมือนเดิมนะครับ งั้นสำหรับสัปดาห์นี้นะครับ หลายๆตัวโทรมาถามเรื่องของซูเปอร์ซูเปอร์บล็อก บอกตรงก็ไม่ทราบนะว่าจะถูกต่ออายุหรือเปล่าแต่ว่าถ้าถามเราก็ใช้เงื่อนไขตรงที่ว่าเรามองว่าราคาหุ้นตอนนี้มันยังสูงกว่าตอนที่ติด cash balance ครั้งที่แล้วเราก็เลยเชื่อว่ามีโอกาสค่อนข้างสูงว่า super block เนี่ยจะถูกต่ออายุออกไปอีกสามสัปดาห์นะครับแต่ว่าก็อย่างที่ว่าเป็นคาดการณ์ดังนั้นมามาต่อรองกับเราว่าเอ้ย อย่างนั้นไม่ติดต่อได้ไหมหรือว่าทำไมถึงติดต่ออีกสามสัปดาห์อะไรเงี้ยพวกนี้เราเราคงบอกไม่ได้เราเป็นแค่คาดให้นะครับว่ามันมีโอกาสเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็ใช้เวลาไปเยอะกับ Cash Balance ส่วนตลาดหลักทรัพย์เมื่อวานนี้ปิดบวกไป หกจุดเจ็ดเก้า จุดมาอยู่ที่ หนึ่งสี่สามสี่จุดแปดเก้า ซึ่งตรงนี้เนี่ยโดยภาพรวมเรายังมองเหมือนเดิมงั้นกลยุทธ์ยังคงเดิมถึงแม้ว่าตลาดจะยังบวกติดต่อกันมาเป็นวันที่สองแต่เรามองว่าแรงซื้อที่มีเข้ามาหนุนโดยเฉพาะเมื่อวานนี้หนุนแค่ช่วงครึ่งชั่วโมงสุดท้ายเนี่ยน่าจะยังไม่เพียงพอโอกาสตลาดที่จะยังผันผวนและปรับลงยังเป็นไปได้กลยุทธ์ก็เลยยังรอซื้อช่วงอ่อนตัวเช่นเดิม แต่ว่าโดยภาพรวม เรายังเชื่อว่าตลาดเป็นการพักฐานหรือว่าแกว่งตัวผันผวนเพื่อรอสร้างฐานสำหรับการขึ้นรอบใหม่ดังนั้นสำหรับถือลงทุนระยะกลางยาวเรายังแนะนำถือต่อเนื่องอยู่ซื้อแล้วถือต่อส่วนถ้าจะซื้อใหม่ให้รอช่วงอ่อนตัวเหมือนเดิมนะครับนั้นกลยุทธ์ตลาดยังเหมือนเดิมในส่วนของมุมมองของเราครับส่วนหุ้นรายตัวทางเทคนิคที่นำมาแนะนำกันในเช้าวันนี้นะครับตัวแรกจะเป็นตัว เอ แคป นะครับก็ถือว่าราคาปรับตัวลงมาค่อนข้างแรงในช่วงที่แล้วก่อนที่จะทรงตัวได้และมีจังหวะดีดกลับขึ้นมาถ้ามองในเชิงของ volume เองเนี่ยก็ถือว่ามี support เข้ามาพอควรดังนั้นก็แนะนำเป็นหุ้น trading ได้โดยมองเป้าหมายแถวๆเก้าบาทถึงสิบบาทนะครับเป็นเกณฑ์ในการ ทำกำไรนะครับก็ให้กรอบไว้ถือว่าค่อนข้างกว้างเพราะว่า เอ แคป เองเนี่ยเป็นหุ้นที่ถือว่าสภาพคล่องไม่ได้ มากนักดังนั้นเวลามีแรงซื้อเข้ามาราคาอาจจะวิ่งกว้างๆได้เหมือนกันนะครับ อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวชีวาไทยที่เมื่อสัปดาห์ที่แล้วแนะนำ trading ไปรอบแรกขึ้นไปได้ตามเป้าหมายก็คือแถวๆหนึ่งบาทแปดสิบให้ทำกำไรไปแล้วและมีอ่อนตัวลงมาทดสอบแนวรับอีกครั้งหนึ่งลงมาแล้วทดสอบแนวรับแล้วก็ยังมีแรงซื้ออยู่ราคาเริ่มมีจังหวะไต่ระดับขึ้นอีกมองว่ารอบนี้น่าจะยัง trading ต่อได้แล้วก็รอบนี้เนี่ยน่าจะลุ้นเกิน หนึ่งจุดแปด ขึ้นไปก็ไปมองแนวต้านถัดไปแถวๆ หนึ่งจุดเก้า หรือใกล้เคียงนะครับดังนั้นก็แนะนำเป็นหุ้น trading ต่อได้สำหรับตัวชีวาไทยครับ ส่วนทางฝั่งของ เอส บี แอล หรือยืมหุ้นมา short ก่อนคงต้องยอมซื้อคืนตัดขาดทุนอีกครั้งสำหรับตัวศุภาลัยนะเพราะว่าราคาที่แนะนำยืม short ไปแถวยี่สิบสองบาทแล้วหวังว่าราคาจะปรับลงปรากฏว่า สองสาม วันที่ผ่านมาราคาไม่ปรับลงเท่าไหร่แล้วก็เริ่มมีจังหวะดีดกลับขึ้นมาเมื่อวานพร้อม volume สนับสนุน indicator ยังอยู่ในโทนบวกดังนั้นตรงนี้แนะนำให้ซื้อคืนตัดขาดทุนไว้ก่อนดีกว่านะครับส่วนจังหวะถ้าจะซื้อเข้า trading อันนี้จะคล้ายๆกับหุ้นตัวเมื่อวานที่แนะนำไปก็คือมองว่าราคาขึ้นมาเยอะและจะมีความเสี่ยงในเรื่องของการที่จะตามเข้า trading นั้นจริงๆแล้วคงไม่แนะนำให้ตามเข้า trading ในจังหวะนี้แค่แนะนำให้ซื้อคืนสำหรับคนที่ยืม short เท่านั้นเองนะครับ ส่วนแนวต้านช่วงนี้ก็ใกล้ๆ ยี่สิบสาม บาทอาจจะเป็นไปได้ ถ้าใครอยากเล่น trading ก็แล้วแต่นะแต่ว่าอย่างที่บอกไปคือถ้าถามว่าแนะนำไหมคงไม่แนะนำให้เข้าไปซื้อเพื่อ trading แค่แนะนำให้ซื้อคืนตัดขาดทุนสำหรับคนที่ยืม short เท่านั้นเองนะเพราะว่าราคายังอยู่ในระดับค่อนข้างสูงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมตลาดแล้วก็หุ้นรายตัวทางเทคนิคแล้วก็รวมถึงประเด็นเรื่องของ cash balance ที่นำมา พูดคุยกันนะครับคงจะย้ำกันในทุกในหลายๆวันต่อไปข้างหน้านะเพื่อที่จะ ได้รับทราบกันโดยทั่วกันนะในเรื่องของ cash balance ว่าเราไม่ได้เป็นคนคิดเกณฑ์ขึ้นมาเพียงแต่ว่าเราคาดคาดเกณฑ์ตามที่ตลาด ตลาดหลักทรัพย์น่าจะใช้นะซึ่งไม่สามารถบอกเกณฑ์จริงๆได้นะครับ เดี๋ยวในส่วนของประเด็นอื่นๆนะครับเดี๋ยวเราฟังจากจากทางชมพู่นะครับแล้วก็นักวิเคราะห์ท่านอื่นๆนะครับรอสักครู่ครับ